หัวเราะอะไรครับ ตอนนี้คนไข้ เป็นโรคมะเร็งเต้านมระยะสุดท้ายแล้วนะครับ
คุณหมอตรวจผิดหรือเปล่าคะ
คนไข้ชื่อนภัทรมนใช่ไหมครับ ก็ผลมันบอกมาเป็นแบบนี้ครับ
คุณหมอตรวจไม่ผิดแน่นะคะ
แน่ใจสิครับ นี่คนไข้กำลังดูถูกวิชาชีพหมออยู่นะครับ หมอจะตรวจผิดได้ยังไง หมอไม่เคยพลาดเลย
แล้วถ้าฉันจะไปชั้นดาดฟ้า ฉันต้องกดลิฟต์ชั้นไหนคะ
ชั้น 5ครับ นภัทรมน ถุงทอง ไม่ผิด
คุณหมอคะ คุณหมอได้แจ้งผลตรวจให้คุณณภัทรมนลุงทองหรือยังคะ
เรียบร้อยแล้วครับ เขาเพิ่งออกห้องไป
แต่ เขานั่งรออยู่หน้าห้องนะคะ ยังไม่เห็นคุณหมอเรียกเข้ามาเลยนะคะ
ว่าไงนะครับ นามสกุลอะไรนะครับ
ลุงทองค่ะ
นภัทรมนถุงทอง ผมแจ้งผลตรวจคนไข้ผิดอ่ะ แล้ว ตอนนี้เขาก็กำลังขึ้นไปชั้นดาดฟ้า แย่แล้ว
ทำไมเรื่องแบบนี้ ต้องเกิดขึ้นกับฉันด้วยอะ
คุณ อย่าโดดนะ คือหมอต้องขอโทษด้วยคือ หมออ่านผลตรวจผิดนะครับ
หมออย่ามาโกหก ฉันไม่เชื่อหมอหรอกนะ
จริงๆนะครับคนไข้ไม่ได้เป็นอะไรเลยนะครับคนไข้ต้องมีชีวิตอยู่ต่อนะครับ ลงมาคุยกันดีๆนะครับหมอขอโทษครับ
ไหนหมอบอกหมอไม่เคยตรวจผิดไง ฉันไม่เชื่อฉันไม่เหลืออะไรแล้วอะ
คนไข้เชื่อหมอนะครับหมออ่านผลตรวจผิดจริงๆหมอไม่ได้อ่านนามสกุลนะครับ คนไข้
มันบ้าอะไรเนี่ยไอ้หมอแน็ก ตรวจผิดได้ไงเนี่ยชีวิตคนนะเว้ยไม่ใช่กระดาษข้อสอบที่จะขีดค่าได้ง่ายๆเนี่ย
นั่นสิหมอ ถ้าเกิดเขาโดดลงไปจริงๆเนี่ยหมอจะรับผิดชอบเขาไหวเหรอคะทำไมถึงได้สับเพ่าแบบนี้เนี่ยคะหมอ
เดี๋ยวก่อนไม่ใช่เวลามาด่าหมอไหมเนี่ยห่วงชีวิตคนไข้ก่อน
คอยดูนะจะให้ยึดใบประกอบวิชาชีพเลยไม่ต้องเป็นแล้วหมอเอาไปเผาทิ้งให้หมด
ดูท่าหมอคนนี้ น่าจะมีคนด่าแทนฉันเยอะอยู่นะเนี่ย
คนไข้ครับหมอขอโทษจริงๆครับ
เอายังไงดีนะ วางแผนเอาคืนให้สะสมดีกว่า ไม่เคยตรวจผิดพลาดอย่างนั้นหรอ
มันเป็นข้อผิดพลาดของหมอจริงๆผมขอโทษ คนไข้จะให้หมอทำอะไรหมอยอมหมดเลยอะ
ฉันไม่โดดแล้วค่ะ แต่หมอต้องโดด
ฮะ ผมไม่เอาด้วยแล้ว
ถ้าหมอไม่โดดฉันจะโดดเดี๋ยวนี้เลยนะ
โอ้ย โดดก็โดด ใช่ หมอไม่เคยโดดอ่ะนี่มันเป็นครั้งแรกของหมอนะ หมอไม่กล้า เอ้ยเอาวะ
โอ๊ย
โอ้ย
บ้าหรือไง นี่หมอจะบ้าเหรอ ไม่ต้องโดดแล้วค่ะ ฉันมีอะไรสนุกสนุก ให้หมอช่วย
อะไรอ่ะ นี่ คุณพาผมมาห้องคุณแบบนี้ คุณจะให้ผมช่วยอะไรเหรอครับ
ผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ย จะให้ช่วยอะไรได้อีกล่ะ นายหุ่นดีไหมอ่ะ
ก็พอตัวครับ แน่นทุกส่วน
ฉันไม่เชื่อหรอก ขอจับดูก่อนแล้วกันนะ
Your shadow lingers on my skin.
ถอดเสื้อให้ดูหน่อย
A fire starts where you've been. Your touch ignites a wicked storm.
จะดีเหรอครับ
In your chaos, I am reborn.
ว่าได้ไหมคะนักเรียน
ผมมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ทั้งหล่อแล้วก็หุ่นดีแบบเนี้ย มาเป็นแบบวาดรูปแบบเนี้ยดีแล้ว ถ้าเสร็จจากตรงนี้แล้วเนี่ย ฉันจะพาไปเสร็จที่อื่น หุ่นอย่าดิ้นเยอะนะคะเดี๋ยวนักเรียนของฉันวาดไม่ได้ ได้ไหมคะ ฮะ โอ้ หล่อไหมคะแบบของคุณครูหล่อไหม
นี่ พาผมมาบ้านร้าง2 ต่อ 2แบบเนี้ย หรือว่า มันจะดีเหรอคุณ
ดีสิ ขโมยตู้นี้ให้หน่อยนะฉันอยากได้มันสวยมากเลยอะ
จะบ้าหรือเปล่า ผมเป็นหมอนะผมไม่ได้เป็นโจร
ถ้านายไม่ขโมยให้อะ ฉันจะกลับไปโดดตึกเดี๋ยวนี้แหละ
โอ้ย โอเค ขโมยก็ขโมย
เฮ้ย
ผมไม่ได้ขโมยนะครับผมไม่ได้จะยกตู้ไปไหนเลยนะครับผมไม่ได้ขโมย
ถึงที่นี่มันจะร้างนะแต่นายก็ไม่มีสิทธิ์มาขโมยนะ
ผมไม่ได้ขโมยจริงๆครับ
ไม่ขโมยอะไรหลักฐานคามือแบบเนี้ยมา
ผมเป็นหมอนะผมไม่ได้จะเป็นโจรโอ๊ยโอ๊ย
มา
โอ้ย โอ๊ย โอ๊ย ไหนอะครับ เซอร์ไพรส์ที่คุณจะให้ผมอะ นี่ อะไรกันครับ
ช่วยทำความสะอาดให้หน่อยนะพอดีว่าบ้านของฉันมันรกอ่ะ
ได้เลยครับนายหญิง เดี๋ยวผมเนี่ย จะเป็นทาสรับใช้นายหญิงเอง ผมจะคอยดูแลปฏิบัตินายหญิงเป็นอย่างดี รับรองได้เลยครับ
จะทำอะไรคะ
ก็จะปฏิบัตินายหญิงไงครับ กูไม่ไหวแล้วเว้ย
สรุปจบแบบนี้ได้ไงวะ นี่ถ้าฉันเป็นคนไข้คนนี้เนี่ยหมอแน็กโดนผลักตกตึกไปแล้วตั้งแต่เช้าอ่ะ
เดี๋ยวนี่ถ้าพูดของในมุมผู้ชายอะนะ โดนผู้หญิงยั่วยวนขนาดนั้นผู้ชายที่ไหนจะอดใจไหวเล่า
โอ้ยนี่หมอบอยก็เป็นแบบนี้เหมือนกันหรอผู้ชายมันเป็นแบบนี้เหมือนกันทั้งโลกหรือไงฮะ
ฉันไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นนะไม่ใช่เลย
หมอบอยทำไม
โอ๊ย
Action Project.